กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปนี้เป็นชุดล่างลาวพัฒนาเนาะค่ะ จะเอาให้จบอยู่ในกันทั้ง10ทั้งหน่วย จะทันบ่นี่พี่น้องว่า ค่ะไปเบิ่งคำเตือนเลยเนาะค่ะคำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ ไปเบิ่ง ชุดเด่นบนก่อนเนาะค่ะ ชุดเด่นบนงวดที่แล้ววางไว้ที่0กับ1ไม่ใช่เด่นบน เด่นบนล่างมาได้ทั้งบนทั้งล่าง แอดว่างไว้0กับ1เข้าที่1 1ที่ผ่านมาเดินมาตลอดสุด สูตรนี้ยังบ่หลุดงวดนี้ได้9กับ0แอดว่าพี่น้องเห็นแท้9กับ0มื้อนี้นะคะ ไปดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็เดินยาวยังไม่หลุด งวดที่แล้ววางไว้7 8 9มาที่77มื้อนี้ว่าง8 9 0พี่น้องชนกันสูตรที่ยังเดินดีที่ยังไม่หลุดชนกันที่เลข9กับเลข0เห็นบ่พี่น้องว่า ชนกันที่เลข9กับเลข0ค่ะ ยังบ่ทันหลุดยังเดินยาวๆอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ที่ยังไม่หลุดเนาะค่ะไปเบิ่งสูตรที่หลุดแน่แล้วเนาะค่ะสูตรที่หลุดแน่แล้ว สูตรนี้ได้7กับ5เอาพี่น้องแคปเอา ชนกันที่เลข7 2สูตรนี้ <coughs> ขออภัยค่ะ ชนกันที่เลข7สูตรม้วนนี้คือสูตรที่หลุดแล้วเนาะค่ะ สำหรับสูตรที่ยังบ่ทันได้หลุดชนกันที่เลข9แต่สูตรม้วนนี้หลุดเบิดแล้วผู้ละงวด ชนที่เลข8กับเลข7เนาะค่ะ เอาไปสู่แนวทางล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ไปเบิ่งแนวทางของเลขล่างว่า สูตรใดมันสิเดินต่อ เนาะค่ะสูตรใดมันจะ นั่นบ่เนาะค่ะ ไปดู แนวทางของงวดที่แล้วว่าค่ะพี่น้อง หลุดเยอะมากเนาะค่ะงวดที่แล้ว เพราะว่าเนื่องจากว่าแนวทางมันเป็นสูตร เลขตองเลขเบิ้ลเลขตองพี่น้องหลุดเบิดสะแนนเลยเนาะค่ะ หลุดเบิดทุกตัวเลย ทุกสูตรเลย นะคะ มีสูตรเดินแน่ปั๊บไปเดี๋ยวแอดจะคัดมาลงให้พี่น้องเนาะค่ะ สูตรได้หลุดหอดนั่นแน่เขาก็จะคัดออก <coughs> นะคะ คัดออกไปเลย สูตรได้หลุดแบบบ่ปานนี้ปะไสต้องเอาออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะมันจังบ่เสียเวลาพี่น้องเนาะค่ะ สูตรใดมันเดินกะ ไปต่อสูตรใดมันหลุดกะเอาออกเท่านั้นละเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ รู้สึกว่าสูตรจะหลุดเยอะมากเลยเนื่องจากว่าเลขออกเบิ่นออกตองเนาะค่ะ ออกแบบนี้แอดกับบ่สู้คือกันพี่น้อง บ่สามารถที่จะ ไปต่อได้เลยเนาะค่ะ ไปต่อได้เลย หลุดหมดเลยค่ะหลุดหมดเลย หลักหน่วยล่างนะคะ เข้าอยู่สูตรนี้ กับสูตรนี้ กับสูตรนี้นะคะเราจะเอาเฉพาะสูตรที่เดินกันแล้วกันพี่น้อง แอดเฮ็ดบ่ไหว <laughs> มันบ่เข้าอย่าเอาเข้ามาเถอะเนาะพี่น้องว่าบ่ หลักหน่วยล่างงวดที่แล้ว สูตรนี้ก็เข้านะคะ สูตรที่หลุดเอาออกไปโหลดมันเคี่ยงซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ มันเคี่ยงซื่อๆหลักหน่วยล่าง สูตรนี้มันเดินเด้อค่ะพี่น้องสูตรนี้มันเดินอยู่นะคะ สูตรนี้เดินอยู่ไปต่อ เดี๋ยวเด้อยายค่างานอยู่ลูก ค่ะร้านหน่อยจากชัยภูมิทักมาหายายเนาะค่ะ สูตรนี้งวดที่แล้วเราวางไว้ที่341หลักหน่วยล่างเข้าที่เลข1งวดนี้ได้018เฮ็ดไว้แล้วตัวนี้ใครอยู่เนาะพี่น้องว่าเสียเวลาเนาะ สูตรที่2 014หลักหน่วยเข้าที่เลข1เนาะค่ะ เดินต่อ มันลดไปแล้วผู้ละงวดงวดนี้903ชนกันที่เลข0ที่หลักหน่วยล่างเอา สูตรนี้ก็เข้าที่เลข1เนาะค่ะ หลักหน่วยเขาอยู่ตัวนี้หลักหน่วยล่างพี่น้อง งวดนี้129เนาะค่ะ สูตรนี้ได้014มันจะมี2สูตรที่ได้สูตรเดียวกันงวดที่แล้วแอดงงว่า มันเป็นสูตรเดียวกันบ่ได้เข้าไปเบิ่งอยู่เนาะค่ะ สูตรนี้งวดที่แล้วได้014ก็เข้าที่เลข1หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ ที่นี่เนาะค่ะพี่น้องที่นี่ สูตรไหนบ้างที่ยังไม่หลุดนะคะ2สูตรนี้ที่ยังไม่หลุด สูตรนี้ก็ยังไม่หลุด3สูตรนี้ที่ยังบ่หลุดชนกันอยู่ที่เลขเก้ากับเลข3เนาะค่ะ แต่สูตรนี้หลุดไปแล้ว1งวดนะคะ สูตรนี้หลุดไปแล้ว1งวด ชนกันที่เลข9กับเลข3อยู่เอาพี่น้องแคปเอาก้อนเนาะค่ะแอดจะเอาสูตรใหม่มาลงเพื่อสรุปฟันได้บ่ฟันบ่มาก็มีเด้อพี่น้องเนาะค่ะ ฟันไม่มาก็มี หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ เบาๆค่ะลูกเบาๆ เด็กหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเด็กหน่อยแซวเมาอยู่ นะคะ ตาลไปบอกพี่ต้าหน่อยแม่อัดคลิปอยู่ หลักหน่วยล่างแอดขัดออกมาสูตรไม่อยู่แค่ นะคะเบาๆหน่อยค่ะลูกเบาๆหน่อยแม่ทำงานอยู่ หลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่าง5784งวดที่แล้ว8อันนี้เป็นสูตรใหม่เด้อค่ะพี่น้องที่คัดออกมางวดที่แล้วลง2451เข้าที่เลข1ที่หลักหน่วยล่างนะคะ ที่หลักหน่วยล่าง งวดนี้ได้7906นั่นชนที่เลขเก้าแล้วเอ้าเลขเก้ามันจะดังทั้งล่างทั้งบนบ่พี่น้อง3687เข้าที่เลข8 7021เข้าที่เลข1ที่หลักหน่วยล่าง งวดนี้9243บาทเลขเก้าก็สิโพดโพดแท้ มาบ่น้อพี่น้องหลักหน่วยล่าง2กับ8เข้าที่เลข8 1กับ5กับ1เข้าที่เลข1บัดนี้ได้เก้ากับ5ที่บัดนี้พี่น้อง9 3สูตรรวดเลยเนาะค่ะ เอาขัดหลักหน่วยออกมา3สูตรนะคะ สูตรใหม่นี่3สูตรนะคะ ล่มมาแล้วบัดนี้ รถแห่กับพ่อรถแห่พี่น้องล่มกับพ่อล่ม3สูตรนี้ชนที่เลข9พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เนาะค่ะเอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ชนที่เลข9 3สูตรที่หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปไว้ สำหรับ สูตรเก่า วังหันเนาะค่ะสูตรเก่า3สูตร ชนอยู่ที่เลขใดเดี๋ยวแอดจะว่างทาบให้เบิ่งเนาะค่ะ ชนสูตรนี้หลุดไปแล้วนะคะเอาสูตรที่เดินอย่างเดียว สูตรที่เดินอย่างเดียวชนที่เลข9 2สูตร เท่ากับว่า5สูตรนี้ชนเลข9 6สูตรนี้ชนเลข9อยู่5สูตร นะคะ เลขเก้ากับเลขหยังพี่น้องที่ชนกันอยู่นี่นะคะเดี๋ยวเด้อ9หลักหน่วยล่างเราฟันไว้ที่เลข9กับเลข บวกนั่นป้าปลายหมดเลยเนาะค่ะ ป้าปลาย4กับ3ก็แล้วกันพี่น้อง หน่อยแต่เม็ดเดียวคือเก้า นะคะ9 4 3ที่หลักหน่วยล่างฟัน9เม็ดเดียวนะคะ9 4 3ฟัน9เม็ดเดียวเด้อพี่น้องที่หลักหน่วยล่าง นะคะ หน่วยล่างเขียนไว้ก่อนพี่น้อง9 4 3วงกลม9ไว้เม็ดเดียวก่อนเนาะค่ะ หลัก10ล่างมาที่นี่เนาะค่ะ หลัก10ล่างมีสูตรใดเข้าบ้างนะคะ หลัก10ล่าง สูตรนี้ก็เดินต่อนะคะเราจะเอาแต่สูตรที่เดินเท่านั้นนะคะ สูตรรุดเอาออกเลยนะคะรุด2งวดก็มีต่อกันนะคะ ออกเลยนะคะพี่น้อง เฮ็ดออกมาหลายกะ หลุดหลายตัวนี้พี่น้องนะคะ จะพยายาม เฮ็ดให้มันหน่อยกว่านี้เนาะค่ะจะพยายามเอาจับให้มันหน่อยกว่านี้มันบ่ไหวมันหลายเกินนะคะ เอาออกมาหลายชนใช่ว่าจะมาพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนวิธีทำสูตรแล้วนะคะ จะถ้ามื้อนี้หลุดเฮาจะยกถิ่มทั้งแผงเลย แอดคือเว้าคักแท้ยกถิ่มแม่นค่ะ แอดจะเริ่มต้นแกะสูตรใหม่เลยแต่ว่าสูตรเด่นเฮายังมีสูตรเดินหลายอยู่ สูตรเด่นบนล่างพี่น้องนะคะ เฮาอาจจะเดินสูตรเด่นก่อนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น เรียนพี่น้องตามนี้เลยว่าอาจจะเดินเฉพาะสูตรเด่นก่อนนะคะ สูตรนี้10ล่างนะคะสูตรเก่านี่ ยังเดินอยู่ค่ะสูตรนี้ยังเดินต่อเอาสีเอาค่ะ สีชมพูไปใส่เนาะบัดที่นี่ คือมันเสียแล้วพี่น้อง เขาเอิ้นชมพูว่าจังสิ ผู้เฒ่าเนาะค่ะสมัยเก่าหูจักแต่สีสิว แอดบอกลูกหลานว่าเอาสีสิวมาให้แม่นั่นน่ะ เด็กน้อยย่างจนปวดหัวพี่น้อง หลักสิบล่างเข้าที่เลข1เนาะค่ะอันนี้เป็นสูตรเก่ามีสูตรมานำบ่มีอยู่ค่ะพี่น้องนี่เด้อแคปเอา1177นะคะ7 5 35 6 7บวก5ได้12บวก6ได้8 7 5 35 35 6 7 7บวก5ได้12 2บวก6ได้8 7 2 8นะคะ สูตรนี้หลุดไปแล้วงวดหนึ่งไปหลักหน่วยนะคะบ่มีเก่ามีแต่8สูตรนี้ งวดที่แล้ว3172หลัก10ล่างก็ไปเข้าที่เลข1อยู่ค่ะพี่น้อง สูตรเก่าเนาะค่ะ งวดนี้ทำแล้วได้7516 2สูตรนี้ชนกันที่เลข7ค่ะพี่น้องนะคะ ชนกันที่เลข7ที่หลัก10ล่างสูตรเก่าที่ยังไม่หลุดก็คือที่ซ้ายมือบ่ทันได้หลุดนะคะ บ่ทันได้หลุดจากสูตรเนาะค่ะ หลุดไปสูตรหนึ่งอยู่ขวามือนะคะซ้ายมือยังบ่หลุดชนกันที่เลข7เข้าไปเบิ่งหลัก10ใหม่ดูเถอะพี่น้องบัดนี้นี่มันจะได้อยู่ที่ตัวใดนะคะ นะคะ หลัก10ใหม่เนาะค่ะ มือแรกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดได้ออกมา6893เข้าที่เลข9 4671เข้าที่เลข1 งวดนี้ได้3560นะคะ3560ไปดูสูตรที่2เนาะค่ะ6951 6951เข้าที่เลข9 6951เข้าที่เลข1นะคะ ไปดูสูตรที่3จังเทียบชนกันไหมนะคะ789เข้าที่เลข9 901เข้าที่เลข1ที่หลัก10งวดนี้567นะคะ ไปดูหลัก10ล่าง947เข้าที่เลขเอา947เข้าที่เลข9 169เข้าที่เลข1 725พี่น้องที่นี่นะคะสี่สูตรนี่เขาเอามาเทียบชนกันเบิงเนาะค่ะ เทียบชนกันเบิงว่าชนกันอยู่ที่ตัวใด ชนบ่มาก็มีเด้อพี่น้องเนาะค่ะ ชนแล้วไม่มาก็มีเนาะค่ะ เอาเดี๋ยวแอดหาหน้าทับก่อนมันจะปิวเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะสี่สูตรนี่ เอาพี่น้องเห็นบ่ สี่สูตรนี่นะคะเอาแคปเอาก่อน สี่สูตรนี้ชนกันที่เลข5 3สูตร เลข7ก็3สูตรเนาะค่ะ5 3สูตร7 3สูตร ล่องยังบัดนี้ มูนันทอกันหมดนะคะ2ตัว7 5 3เนาะค่ะพี่น้อง7 5 3ที่ หลัก10ล่างบัดนี้เอามาเทียบกับ2สูตรนี่บัดที่นี่ นะคะ เอามาเทียบกับ2สูตรเก่าได้บัดนี้พี่น้องเดี๋ยวแอดจะลองขยับใบนี้ออกไปที่มันบ่ คือหมู่ปานใดนะคะ แอดจะเอาว่างให้พี่น้องเบิ่งว่า มันชนกันที่ตัวใด นะคะ1 2 3 4 5 5สูตรนี้ ชนกันที่เลข7เม็ดเดียวพี่น้องเห็นว่าแอดนางแต่ยกกล่องนี้จากเจ้าของก็เลยบ่เห็นหน้ากล่องนะคะ ชนเลข7ชนเลข7เม็ดเดียวเลยค่ะ7เลข7มีจักโตมี5โต5สูตรนี่ ล่องหยังคะ1 2 3 4ลอง5นะคะลอง5หามีอยู่4ใบอยู่พี่น้อง1 2 3 4 7 5นะคะ หลัก10ล่างเนาะ10ล่าง 7 5 6 756 นะคะ เพราะว่ามี 6 อยู่ 3 ตัว เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ เอาสรุปให้ก็กันล่างว่าหันแอดสรุปบนให้แล้วเนาะ มันสิแม่นบ่นะคะ สรุปบนให้แล้ว มันสิแม่นบ่เฮ็ดบ่เคยถืกจักเทื่อเด้อค่ะพี่น้อง แต่ก็อยากเฮ็ดนะคะ อยากฟันให้ หลัก 10 ล่าง 10 ล่าง 10 ล่าง 756 756 เนาะค่ะ 10 ล่าง 756 หน่วยล่าง 943 หลัก 10 ฟันไว้ที่เลข 7 เนาะค่ะ หมู่นั้นพี่น้องมักก็เอา หลักหน่วยฟันไว้ที่เลข 9 เลย ยาวๆ เลย พี่น้องจับเอาเองเด้อเนาะค่ะ จับเอาเอง แอดจะจับตามที่แอดมักอย่างเดียวเลยมื้อนี้เนาะค่ะ จะจับอยู่สองคู่คือ 79 59 ที่ล่าง แอดบ่มักเลขหลายตัวพี่น้องเนาะค่ะ ปกติจะบ่มักเลขหลายตัว 79 กับ 59 ฟัน 79 เม็ดเดียวเลยล่าง สิแม่นบ่ อย่าด่าแอดเด้อ เว้าตามสูตร บ่มักกะผ่านเนาะค่ะ แอดเว้าบ่ถืกก็มีเนาะค่ะ เว้าตามสูตรซื่อๆ เอา สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะ หลายนาทีมากพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ